สวัสดีครับวันนี้กักตัววันแรกนะครับ นี่กักตัววันแรกสถานที่กักตัวครับ ดูครับ กักตัววันแรกดูเมนูอาหารก่อนเลยนะครับ ตำบักหุงครับส้มตำครับ ต้มไก่ครับ อันนี้ลูกชิ้นครับนี่ กักตัววันแรกครับกักตัววันแรกก็จะประมาณนี้นะครับนี่พื้นที่กักตัวครับ14 วันนะเนาะครับล็อตนี้ไม่ได้เสี่ยงอะไรนะครับ <laughs> เสี่ยงติดหีครับ <laughs> มีความเสี่ยงที่จะติดหีครับเมียสั่งมากักตัวครับนี่ครับ มีที่หลับที่นอนอย่างดีครับกับข้าวกับน้ำพร้อมครับมีคนมาส่งพร้อมครับ ตอนเย็นมีดื่มแน่นอนครับนี่กักตัววันแรกครับ ไม่ต้องห่วงครับร่างกายแข็งแรงดีครับแข็งแรงดีนี่แข็งแรงดีครับ นี่แข็งแรงดีมากครับ แข็งแรงดีไหม <laughs> แข็งแรงดีมากครับ ยังไม่มีอาการใดๆนะครับ ยังไม่มีอาการใดๆ ครับปลอดภัยดี โอเคครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ